ปิดอู่ 100% คือท้องทีนึงอะแบบพลังงานทั้งหมดมันอยู่ที่พี่จ๋าแล้วเรารู้เลยว่าเขาแบบเขาสุดแล้วล่ะพอเป็น saint เป็นนักบุญพีทคือปีเตอร์เซนต์ปีเตอร์เป็นนักบุญมันก็ดูเป็นพี่น้องที่แบบเกื้อกูลน่ะไม่มีลูกสาวแล้วชีวิตไม่สมบูรณ์ไม่มีเลยพี่โอเคหมดนะ เอาจริงครั้งเนี้ย ในใจ เป็นคนไม่ได้รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์นะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้ ไปให้ความสนใจว่าฉันมีลางหรือเปล่าแต่มันรู้สึกว่าผู้หญิงอะ พี่จ๋าก็รู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนเลย 100% คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวพี่น้องเพื่อน ทุกคนคิดว่าผู้หญิงหมดเลย แล้วก็ตัวพี่จ๋าเองเขาบอกว่าท้องฉันไม่เหมือนเดิมตัวเขาจะรู้ผิวเขาไม่เหมือนเดิมสิ่งที่เขาอยากสิ่งที่เขาเหม็นอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนแรกเขาก็เลยบอก ผู้หญิงชัวร์ผู้หญิงชัวร์พี่ก็ปักใจว่าผู้หญิง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความปักใจที่คาดหวังพี่ happy กับทุกอย่าง ขอให้แข็งแรงอะไรเงี้ยก็โอเคแหละก็เลยโอเคพอเป็นผู้ชายก็แบบอ้าวผู้ชายเหรอ <laughs> เซอร์ไพรส์แต่ มันก็สอนเราว่า เข้าใจไหม ก็อะไรก็ได้จริงๆคือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองที่ทำให้หลายคนงงแล้วมีคนถามว่าตกลงชื่ออะไรกันแน่คะอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่ามันไม่ได้สะกดแบบนี้นะคะจริงๆก็คือ ตอนแรกเราตั้งใจจะชื่อ Peace P E A C E ที่แปลว่าสันติสุขสันติภาพคุณแม่พี่จ๋าเป็นคนตั้งทางคริสต์มันคือสันติสุข พี่ชอบพี่จ๋าก็ชอบเลยเราปิ๊งกันมากแล้วแบบเฮ้ยมันดีมันร่มเย็นจังเลยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากที่เราเรียกกันเองแล้วแบบน้องพีซน้องพีซแล้วก็ต้องมีตัวอย่างเงี้ย แล้วหลายครั้งน้องพีซครับน้องพีซครับพี่รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยจังเลยอะกระดกลิ้นเหนื่อยอะเข้าใจป่ะ พี่ก็เลยแบบ จ๋าอ่านว่า มันไม่น่าได้ว่ะเพราะมันเรียกแล้วเหนื่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย พี่จ๋าเขานึกในใจว่าฉันนึกอยู่ในใจเลยเขาพูดคำนี้เลยฉันนึกอยู่ในใจเลยว่าเดี๋ยวจะคุยกับเธอเรื่องนี้ใจตรงกัน อันบอกว่าเปลี่ยนเป็นพีทเถอะ เขาบอกโอเคเปลี่ยนเป็นพีทแต่อย่างน้อยเราอะรู้นะว่าพีทมาจากพีซเข้าใจป่ะคือแรงบันดาลใจของชื่อเขามาจากสิ่งนี้แต่มันก็โอเคในทางคริสต์พอเป็น saint เป็นนักบุญ พีทคือปีเตอร์เซนต์ปีเตอร์เป็นนักบุญมันก็ดูเป็นพี่น้องที่แบบเกื้อกูลน่ะพี่ว่ามันก็ดู match กันอะไรเงี้ยรู้แน่นอนน้องพอรู้แล้วว่ากำลังจะมีน้องแต่พี่ว่าเขายังไม่เข้าใจความรู้สึกหรอก ซึ่งก็ไม่แปลกก็เหมือนกับเขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับความรู้สึกโกรธของตัวเองอยู่ เข้าใจความรู้สึกง่วงแล้วอารมณ์เสีย ไม่อยากกินแต่ต้องกินไม่อยากเรียนแต่ต้องเรียนเนี่ยพี่ว่ามันเป็นกระบวนการของการเติบโตทั้งหมดแล้วก็การที่เขากำลังจะมีน้องพี่มันก็จะเป็นการเติบโตอย่างหนึ่งที่ ที่ทำให้เขาก้าวกระโดดกับความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพี่คิดว่านะ แต่เราก็จะไม่คาดหวังหรือพยายามที่จะบอกว่าเป็นพี่ต้องรักน้องเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องในความคิดพี่พี่คิดว่าเป็นพี่น้องต้องรักกันแค่นั้น ต้องดูแลกันเสียสละเพื่อกันและกันตามวาระโอกาสอันควรแบบไม่คาดหวังและถ้าทำไม่ได้เหลือบากกว่าแรงต้องไม่ถือว่าเป็นการบกพร่องหรือผิด ไม่ได้แปลว่าของทุกอย่างของเราจะต้องถูกแบ่ง ให้น้องไม่พี่ไม่คาดหวังแบบนั้น ก็ถ้าชิ้นนี้รักมาก เก็บไว้ก็ได้ ก็น้องก็เล่นชิ้นอื่นสิหรือถ้าเขาอยากได้ชิ้นเดียวกันแต่พอยังรักมากใช่ไหม งั้นซื้อใหม่ก็ได้อะอะไรเงี้ยคือไม่ได้แปลว่าสอนให้ฟุ่มเฟือยนะแต่ว่า พี่จะไม่บังคับจิตใจเขาเด็ดขาดนี่คือความตั้งใจของเรานะปิดอู่ 100% ปิดอู่ 100% เหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อยจริงๆคือท้องทีนึงอ่ะแบบคือ พลังงานทั้งหมดมันอยู่ที่พี่จ๋าแล้วเรารู้เลยว่าเขาแบบเขาสุดแล้วล่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีการบังคับกันนะ พี่คิดว่าล้มเลิกโปรเจกต์ไปแล้วนะในใจอ่ะเขาคือคนบอกพี่เองว่าเอ้ย ถ้าจะมีฉันจะนัดหมอแล้วนะอันบอกเอ้า ยังจะเอาอีกเหรอเอาไปดิไปงั้นก็ไปคือเราคุยกันไว้แต่เราเป็นสายชิลอ่ะ คือยังไงก็ได้คือมีน้องพอก็แบบ ก็เปี่ยมแล้วอ่ะในความคิดพี่เพราะฉะนั้น คนนี้ก็คือเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งซึ่งได้คือ happy ไม่ได้ก็ happy ยังไงก็ต้อง happy อะไรอย่างเงี้ย โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องมีทุกอย่างในชีวิตพี่ว่าแบบไม่มีลูกสาวแล้วชีวิตไม่สมบูรณ์ไม่มีเลยพี่โอเคหมดฮะพี่ไม่เคยก้าวก่ายกับเขาเรื่องงานเลยแต่พี่คิดว่าน่าจะพูดได้ว่าเป็นช่วงที่เขาทำงานน้อยที่สุดในชีวิตละตั้งแต่พี่รู้จักเขามาด้วยสถานการณ์บังคับด้วยการ work from home ด้วยการที่ทิฟฟานี่ปิดมาเกือบ2ปีด้วยความที่โรงแรมของครอบครัวเขาคือ Woodland ที่พัทยา ปิดครึ่งหนึ่งใช้คำประมาณนี้นะให้เห็นภาพเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติพี่ว่า พลังงานเกือบทั้งหมดของพี่จ๋านอกเหนือจากลูกแล้วในการทำงานคือความวุ่นวายกับการดูแลพนักงาน ทำยังไงให้พนักงานอยู่รอดปลอดภัย ทำยังไงถึงจะหาที่ตรวจโควิดให้พนักงานทำยังไงถึงจะหาเตียงคนป่วยทำยังไงถึงจะหาวัคซีนนี่คือความวุ่นวายและพลังงานสูงสุด ของพี่จ๋าที่พี่เห็นและอาจจะของคนไทยส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่เรา อยู่กับเรื่องนี้มันก็เลย มันคงไม่ต้องบอกเขาว่าทำงานน้อยๆหน่อยสิพี่ว่า เราโตพอที่เราจะรู้ตรงนี้ไม่ก้าวก่ายกันเลยฮะ ถ้าถามเรื่องอยากกินน่ะเขากินน้อยมากจนเขาจะเป็นลมอยู่บ่อยๆเขากินแต่ไข่ต้มอ่ะแล้วนึกอะไรก็ไม่อยากกินนึกอะไรก็ไม่อยากกินแต่เขาบอกเลยว่าเขารู้เลยว่าเขากินไม่ดีเพราะเขากินน้อยมาก สิ่งที่เขาอยากกินหรอ คุยน้อยมากเลยอ่ะแต่เขาว่าเป็นคนสั่งอาหารเป็นคนหลักอยู่แล้วเขาจะถามพี่มากกว่าพี่อยากกินอะไรเขาเป็นคนสั่งเพราะพี่ออกไปทำงานกลับบ้านมาคือมีของกินเสร็จหมดละแต่ว่า ท้องนี้เป็นท้องที่ จนถึงทุกวันตอนนี้เขายังกลับมาวิงเวียนอยู่เลย เมื่อคืนพี่ยังต้องชงยาหอมให้เขากินเลย ซึ่งเขาเป็นคนไม่ชอบยาหอมแต่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วอันบอกว่าลองกินยาหอมไหม <laughs> ฟังดูเหมือนเป็นคนโบราณแต่มัน work จริงๆนะจริงๆอะไรของคนไทยโบราณโบราณแบบนี้ work มากพี่ก็แบบลองชิมดูโอ้โหเขา ประทับจิตประทับใจมากเขาบอกโอ้โหเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเวลาเรามึนหัวคลื่นไส้อย่างเงี้ย หายเลยอย่างนี้เลยมหัศจรรย์มากจริงน่าจะ ไม่ต้องน่าจะแน่นอนว่าเดือนตุลาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ถ้าให้คาดคิดว่าน่าจะเป็นครึ่งเดือนหลัง คาดนะคาดครึ่งเดือนหลังเพราะไม่ได้เข้าธรรมชาติ เราก็แค่เลือกวันที่เรา happy แล้วก็ รีบจองโรงพยาบาล ซึ่งต้องรีบเพราะว่ากลัวไม่มีโรงพยาบาลพี่ให้เป็นหน้าที่ของคุณย่าก็คือคุณแม่พี่กับพี่สาวคนโตซึ่งเขามาทางนี้เข้าใจไหมเขาก็ผู้ใหญ่เขาก็จะแบบเอาให้สบายใจเลยพี่จ๋าไม่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคริสต์เขาเชื่อว่าแบบพระเจ้าว่าไงว่างั้นพี่ สายชิล เลิกสะดวกดีที่สุดใช่ตอนนี้ก็ขอแค่ให้ทุกอย่างแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองให้ผ่านพ้น กับทุกๆเรื่องเหมือนกับที่พวกเราทุกคนกำลังพยายามกันอยู่อะครับ ก็ต้องพยายามกันต่อไปด้วยความยากลำบากนะผมว่า มันไม่ง่ายสำหรับใครเลยนะครับแล้วก็ไม่ป่วยดีที่สุดผมเชื่อว่าก็คงไม่มีใครอยากป่วยแต่ว่าอะไรก็ตามที่ พึงจะเป็นความเสี่ยงได้ก็อย่าทำเลยแม้แต่สักนิดเดียวก็แล้วกันผมว่า มันเป็นภาวะที่ ที่สุดของชีวิตที่เราเคยเจอกันแล้วล่ะในตอนนี้พี่อั๋นคิดแบบนั้นนะมันโอ้โห มัน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในโลกจริงๆซึ่งไม่อยากบอกว่าดีใจที่ได้เห็นนะแต่ว่า ก็ถ้าจะพูดก็คิดว่า มันให้บทเรียนอะไรกับเรากันบ้างในชีวิตพี่ว่ามันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากมันเตือนสติเรามากมายเหลือเกินครับ